วันนี้จะพาไปใช้บริการจุดรับส่งเงิน Western Union ครับรวมถึงบริการแลกเงินตราระหว่างประเทศ จุดนี้อยู่ที่บูธธนาคารกรุงศรีชั้น 1 ห้าง Market Village HuaHin
ซึ่งบูธนี้เปิดให้บริการมากว่า 15 ปีครับ อยู่คู่หัวหินมาอย่างยาวนาน ชาวหัวหินคุ้นเคยกันดีเลยครับ
วิธีรับเงินจากต่างประเทศก็ง่ายมากครับ เพียงแจ้งพนักงานว่ามารับเงิน Western Union พร้อมยื่นบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางครับจากนั้นก็กรอกแบบฟอร์มครับและรอให้เจ้าหน้าที่ทำรายการสักครู่หนึ่งก็สามารถรับเงินได้เลยครับแต่ถ้าอยากส่งเงินไปต่างประเทศก็ง่ายมากๆเหมือนกันครับแค่ยื่นบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางครับจากนั้นกรอกแบบฟอร์มยื่นเงิน แล้วก็รอรับใบเสร็จยืนยันการทำรายการครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลและให้บริการอย่างดีทุกขั้นตอนไม่ต้องกังวลเลยครับถ้าใครไม่สะดวกมาหน้าบูธครับตอนนี้สามารถทำธุรกรรมผ่านกรุงศรีแอปได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแค่ทำรายการผ่านกรุงศรีแอปครั้งแรกรับโค้ดส่วนลดมูลค่า 300 บาทจาก Shopee ครับแต่รีบหน่อยนะครับโค้ดมีจำนวนจำกัดบูธธนาคารกรุงศรีอยู่ที่ชั้น 1 ห้าง Market Village HuaHin ครับเยื้องกับจุดประชาสัมพันธ์เดินเข้ามาจากประตูหน้าห้างเข้ามานิดเดียวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอเลยครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 10นาฬิกา30 นาทีถึง 19นาฬิกา30 นาทีครับรับส่งเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะช็อปในห้าง Market Village นะครับมีทั้งของกินของใช้ร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตครับอย่าลืมนะครับรับส่งเงินด่วนระหว่างประเทศต้องใช้บริการ Western Union ที่ธนาคารกรุงศรีเท่านั้นนะครับร้านนี้ดีHuaHin Town แนะนำครับ
คิดถึงหัวหินกดติดตามพวกเรา HuaHin Town ไว้นะครับ